เปิดโพสต์ใหม่ โก้ วศิน คนแห่ส่งกำลังใจ หลังช่อง7แถลงยุติสัญญา ถือเป็นข่าวร้อนๆของวันกับกรณีที่สถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่อย่างช่อง7แถลงการณ์ประกาศยุติสัญญาพระเอกหนุ่มหน้าใสโก้ วศิน โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 14 ตุลา 2565 ที่ผ่านมา จนเกิดการกระแสดราม่าร้อนในโซเชียล โดยชาวเน็ตแห่คาดเดาว่า เป็นเพราะพระเอกหนุ่มไปร่วมรายการดังที่อยู่ต่างช่อง โดยไม่มีการขออนุญาตต้นสังกัด จึงเป็นเหตุให้ถูกยกเลิกสัญญานักแสดง และเมื่อส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดของโก้ วศิน เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นแคปฉัน โดยมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนับพันข้อความ รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เช่น บิ๊กเอ็ม ฟลุ๊ค แอม บอส ส้ม และหมิว ที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นนักแสดงช่อง7แต่ถูกช่อง7ยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด ก็เข้ามาคอมเมนต์ ในขณะที่อีกโพสต์โก้ก็ได้โพสต์ภาพจากรายการร้องข้ามกำแพงช่องเวิร์คพอยท์ที่เจ้าตัวเพิ่งไปออกรายการมา พร้อมแคปชั่นว่า ใช่ครับผมเอง ขอบคุณพี่แพรวมากครับ ยินดีที่ได้ร้องเพลงด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ